ถ้าเทียบความสูงเนี่ยเขายังไม่ถึงร้อยห้าสิบสี่หกสี่สี่เจ็ดนะครับแต่การให้ลูกก็ไม่แพ้กับควายสูงร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนั้นลูกของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวนู้นครับ
โหยลูกของเขาตันตึบเลย
ครับก็มาดีอยู่ตัวเมีย
อืม เราชมแม่พันธุ์สายต่างไปหลายตัวนะคะเรามาชมอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้คือดอกพิกุล
แม่ดอกพิกุลครับ
แม่ดอกพิกุลนะคะตัวนี้คือเขาส่งลูกมาอย่างไงบ้างคะ
ครับ โอ้ก็สุดยอดเลยครับตัวนู้นครับ
อ๋อ ตัวนู้นนะคะ ไม่ใช่ตัวนี้
เป็นลูกเป็นลูกของสุดยอดมังกรฟ้าของสสกุ้ยครับ
โอ
ที่อยู่บน
้
อ่าตัวนี้ก็ก็มาดีอยู่สองตัวนี้ก็เป็นลูกไทยทั้งคู่
อ๋อนี่ก็ลูก
มาดีมาดีตัวเมียเหมือนกัน
โอ้โห นี่นะคะ ควายของคุณนุสายต่างเพศเมียทางนั้นเลย อย่างดอกพิกุลเนี้ยคุณนุชอบในตัวอะไรของเขาคะใน
อ่าอย่างดอกพิกุลนะถ้าจะอุ้มบุญตัวนี้ก็เหมาะเข้าไปใหญ่เลยในเรื่องของอ่างท้องตัวนี้ก็เป็นญาติกับแม่บุญดำแม่บุญดำที่อยู่ในคอกแม่บุญดำก็สูงร้อยหกสิบอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ แม่บุญดำนี่คือคุณนุเพิ่งจะนำเข้ามา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมไปตามเราตัวสุดท้ายเนี่ยเอาเข้ามาให้ได้เพราะให้ลูกดีมากเลยแม่บุญดำอยู่ในคอก
อย่างแม่ดอกพิกุลนี่คือคุณนุได้มาจากที่ไหนคะคุณนุ
แม่ดอกพิกุลได้จากลุงออสเลยไปซื้อลุงออสมา
โอ้เพราะเขาว่าเป็นควายเหล่าของลุงออสอีกหนึ่งตัว
ลุงออส ใช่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 ลุงออสก็เสียดายมากตัวนี้
อืม อืม
เอาเป็นควายตัวโปรดเขา
โอ้แต่เขาเขาสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยสายจับ
อ่านี้ก็จะจะจับเลย
จับแบบจับจ๋าเลยอะคือเขาของเขาอะไร
อ่านี้ก็ถ้าเทียบความสูงเนี่ยเขายังไม่ถึงร้อยห้าสิบสี่หกสี่สี่เจ็ดนะครับแต่การให้ลูกก็ไม่แพ้กับควายสูงร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนั้นลูกของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวนู้นครับ
โหยลูกของเขาตันตึบเลย
ครับก็มาดีอยู่ตัวเมีย
อื มโหแสดงว่าสายสายของคุณนุคือสายต่างของคุณนุนี่คือให้ลูกเพศเมียเกือบทุกตัวทุกตัวเลยนะคะ
ใหญ่
เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่เกี่ยววิชาการหรือเปล่า
ใช่คือแบบว่าให้ลูกเพศเมีย
อืม
ทุกตัวเลยอะค่ะ
ครับ
อย่างตัวนี้คือเขาได้ความความยาวของเขาแข้งขาของเขาหน้าอกของเขาลำตัวท้องอ่างอย่างที่คุณนุบอก
อ่าครบเลยครบเลย
อืมอย่างตัวนี้คุณนุได้ค่าสินสอดแพงไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมาสามแสน
สามแสนโอ
ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว
้ ราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ ตัวนี้
อ่า
โอ้แต่เขาส่งลูกออกมา ลูกเขากี่เดือนแล้วคะคุณนุ
ลูกเก่าก็เกิดวันลอยกระทงชื่อกระทงเกิดยี่สิบยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
พฤศจิกาห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนโอ้สังเกตได้นะคะ
อ่าห้าเดือนก็ว่า
ควายนี่จะมีน้ำลาย คือแบบอยู่ดีมีสุข คือเคี้ยวเอื้องคือเขามีอารมณ์ที่ดี
อ่า ครับ
กินอาหารเก่งเลี้ยงลูกง่าย คือ
ครับ
อ่าสายต่างดีอย่างคือคือเขาเลี้ยงลูกที่เก่งมาก คือเพราะว่าน้ำนมของเขาค่อนข้างที่จะดี ดูรังนมของเขานะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่กว่าทุกทุกทุกตัวมีรังนมที่ใหญ่มากเลยแบบสายต่าง
อันนี้อันนี้อยู่ลุงออสเรียกลุงออสเรียกนมใหญ่มั้งนมใหญ่
อืม
นมนมเขาใหญ่มาก
นมใหญ่จริงๆค่ะเมื่อกี้
แล้วลูกลูกตัวใหญ่ทุกตัวเลย
ใช่ เพราะ
ลุงออสบอก
คุณแม่สังเกตควายของคุณนุนี่คือให้ลูกหู ตัวใหญ่บึ้มบึ้มโครงสร้างดีมากเลยอะค่ะ
ครับ
อย่างนี้เหมาะกับการพัฒนาไปได้เรื่อยๆอีกใช่ไหมคะคุณนุ
ใช่ใช่ใช่
คือว่าสามารถพัฒนาต่อต่อไปอย่างเงี้ยว่าอย่างของคุณนุรุ่นลูกของเขานี่คือสามารถเป็นแม่บล็อกได้
ครับ
พัฒนาคือเอาสายเอาพ่อพันธุ์สายไทยใส่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ เนี่ยถ้า ถ้าใส่พวกเบิ้มไปเนี่ยลูกออกมาเนี่ย ก็คือ ไม่ไม่ไม่ต้องเดาเลยว่าจะไปไงเนี่ย
อืม
ก็คือตอบโจทย์ได้เลยเรา วาดวาดภาพได้ว่ามันจะออกมายังไง
เอ๊ะคุณนุ๊กคะ
ไม่ผิดหวัง
แล้วอย่างเงี้ยรุ่นลูกของเขาอย่างเงี้ยเราจะใส่สายพันธุ์ไหนที่คิดว่ามันสามารถอ่าให้ลูกดีลูกเด็ดขาดลูกสวยลูกใหญ่โตโครงสร้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับสายไหนคะรุ่นลูกของเขา
พวก พวกพวกพวกนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูโตเนี่ยแต่อย่าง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 ที่บอกน่ะเขามีความเป็นไทยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็
สามารถใส่ได้ทุกสายเพียงแต่เราจะชอบสายแบบไหน
ใช่ครับ ใช่
อืม
ยังไงลูกเขาก็ตัวใหญ่อัตลักษณ์มาแน่นอน
ใช่เพราะว่าดูลูกของเขานี่คือแบบใหญ่มากเลยทั้งแบบอ่าลูกของดอกพิกุล
ดอกพิกุล
แล้วก็
ลูกของต้องรัก
ต้องรักต้องรักของลูกของเขาตัวนี้นะคะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
จะยืนสลับกัน
อ่า
<laughs> อันนั้นอันนั้นคือลูกของดอกพิกุลนะคะตัวนั้น
ครับ
หูคือได้ความแตกต่างกันเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า
แต่ที่แน่คือได้โครงสร้างที่มีความสูง ความสูงโครงสร้างของเขาความสูงและ ใสจับคือการเลี้ยงลูกส่งลูกออกมาที่ดีมากๆอืมคุณแม่มองว่าถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคือสำหรับอ่าท่านใดอยากจะ
ใช่ครับ
ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดู สายต่างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อที่จะพัฒนาอ่าควายกันไปอีกหนึ่ง
ครับ
step นะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนคือความใหญ่ความโตมันจะไปได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่ามันสามารถทำให้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้
ตัวเนี้ยถ้าเกษตรกรท่านใดซื้อแล้ว
ค่ะ
เจอลักษณะอย่างเงี้ยเราก็ไม่เสียเวลาเนี่ยผมมองดูนะห้าแสนก็ซื้อได้
ค่ะ
ก็คือเราไม่เสียเวลาไงลูกตอบโจทย์นะฮะ
อืม ค่ะ อ่าแต่ลูกเขาลูกเขาตอบโจทย์มาแล้วนะคะเนี่ยว่าโครงสร้างที่ดีมากเลย
ถ้าเจอนะ ครับ อ่า
นมเขาใหญ่นมใหญ่มากเลยอะค่ะแต่นี้นมใหญ่แข้งขามาพร้อมหน้าอกช่วงไหล่ของเขามาพร้อมหมดทุกอย่างเลย ดู บั้นท้ายของเขาอวัยวะของเขา ที่สำคัญราวนมของเขาใหญ่มากๆใหญ่
ตัว ตัวนี้ผมก็จะเรียกเหมือนแม่งอนสองอะที่เป็นควายไทยอะก็คือให้ลูกเด็ดขาด
อืมค่ะ
ถึงแม้เขาจะไม่ถึงร้อยห้าสิบแต่ลูกเขาเด็ดขาดทุกตัว
อืม ค่ะ อืมเห็นแล้วค่ะอันนี้คือลูกของเขาตัวแรกหรือว่า
อ่า หลายตัวแล้ว ลุงออสไม่ได้ถามว่ากี่ตัวแล้วฮะ
อ๋อยังดอกพิกุลนี่อายุเขาก็ประมาณเจ็ดปีแปดปี
ได้ได้อยู่ประมาณนี้
อืมโหเจ็ดแปดปีก็ได้ประมาณสามสามตัว
อ่า
สามสี่ตัว โอ้เขานิ่งมากอยู่กับคุณนุ้นิ่งมาก คุณแม่เข้าใกล้เขาไม่ได้นะคะ สายนี้
ครับ
ดูหน้าอกของเขานี่ ไม่ว่าจะเป็นอ่าราวนมของเขาบั้นท้ายของเขาสันหลังของเขานี่เริ่มมาแบบ
ครับ
ตรงแบบ เริ่มมาทางไทยเหมือนกัน อย่างนี้เท่ากับว่าเขาก็ใส่มาทางผ่านผ่านมาไทยบ้างสิคะเนี่ยตัวนี้
เราเราลุงลุงออสเนี่ยก็มีมีเฉียวไทยนะมีเฉียวไทยอยู่เขาพัฒนามานานแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
เหล่าลุงออนนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอ่าสายจับเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่หรือไม่ใช่ ตอบตอบตอบไม่ได้นะ
อืม
ลุงออสก็เอามาจากทางลพบุรีอ่ะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเชื่อมั่นในพันธุกรรมลุงออสเนี่ย
อื ม
พอเท่าที่สืบมาเนี่ย
ค่ะ
ของลุงออส ทุกตัวก็ไม่เป็นหมัน
อื
แล้วก็
ม
การให้ลูกก็
เด็ดขาด
ชัดเจน ครับ
อย่างนี้เท่ากับว่าใครที่มาอ่าดูควายของคุณดูนี่คือ ที่แน่ๆคือไม่ไม่มีเป็นหมันแน่สายต่าง เพราะว่า
ครับ
ดี เอ็น เอ ชัดเจน
ครับ
พันธุกรรมชัดเจน
ครับ
เพราะว่าผ่านมาหมดทุกตัวแล้ว
เราไม่ได้มีสิทธิ์ว่าว่าตัวนู้นตัวนี้จะเป็นหมันนะแต่ก็ที่ที่เราถ่ายทำวิดีโอเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนที่ที่มีอยู่แล้วเราก็พัฒนาไปคนที่จะซื้อใหม่เนี่ยก็ก็ให้เลือกเรื่องโครโมโซมพันธุกรรมเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะไปไวขึ้น
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องของญาติพี่พี่น้องกับเขา
ก็คือบุญดำ
บุญดำนะคะ
ทุกตัวก็แทบจะพี่น้องกันหมดอะพี่น้องมาเราเดียวกัน
ถือว่าได้ ได้มาใหม่ก็คือบุญดำแม่บุญดำ
บุญดำก็ญาติกันเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราไปชม
เราเดียวกัน
ไปชมแม่บุญดำอีกหนึ่งตัวนะคะทำไมคุณนุถึงชอบควายของเหล่าลุงออสนะคะ
ครับ จบครับจบ
จบจบคือมีลูก
ลูกไม่ลูกลูกไม่ต้องลุ้นเลย
อืม
ลูกออกมาเนี่ยลูกเขาก็ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวก็ใส่เบิ้มอีกแล้ว
โอ้อยู่อย่างนี้คือแม่บุญดำนี่เขาก็ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับเต็มเนี่ยร้อยหกสิบ
สูงเกือบ ร้อยหกสิบโอ้โห